สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสู้ผู้สู้คนสู้หมองสู้บอลสบายดียามเช้าๆพี่น้อง พบพ้อกับช่องน้องมินี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเด้อ มื้อนี้กะ บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ได้ลงคลิปมาสองมื้อเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เป็นมื้อที่สาม สบายดีท่าแม่
สวัสดีพี่น้อง
เอ้ยโทรมาหยังเกาะ
เอื้อยเพิ่นโทรมาพี่อ้ายเพิ่นโทรมาอันให้ออกไปเบิ่งอัน น้องงัว ออกไปชั่วน้องงัวให้ว่างัวเพิ่นได้ลูก
ไปแต่คืน
จักบ่ทันจากจักได้แต่คืนจักได้แต่ตอนใดจังว่าออกแล้วเนาะมัน
พอน้องไข่นุ้ยโทรมาพี่น้องเอ้ย ว่า
ว่าให้บ่าวออก
ให้บ่าวออกไป
ไปเฮ็ดน้องงัวชั่วน้องงัว
สวนน้องงัวว่าซั่น เมนูแซ่บเพิ่นว่า งัวเพิ่นได้ลูกสงสัยได้แต่เมื่อคืนเลยพี่น้องเอ้ย
ใช้ได้แต่เมื่อคืนก็ได้มื้อเช้ามันก็โทรมาบอก
งัวบ่มานพี่น้องเอ้ยคันได้กลางเว้นยังว่าพอสิได้ถ่ายคลิปนี่ <laughs> งัวบ่มานโอ้ย สุดก่อนก็งัวแอนจี้ก็ได้กลางคืน เด้เฮาก็เก็บผักแพรวนี่เฒ่าแม่เก็บดอกบ่แม่นเฮาดอกเฮาก็
แพรวกับผักกับขิงออกไปซั่ว
แพรวกับขิงพี่น้องเอ้ยวัตถุดิบเฮา
กับได้หมักฮุ่งสองหมากออกให้เอื้อย
ให้มักฮุ่งแหน่เฒ่าแม่เตรียมให้ไป ฝากป้านุ้ย ไปพี่น้องไปไปพ้อกันอยู่เฮียงป้านุ้ยพุ่นแหล้วเนาะพี่น้องเนาะไป ปาดโธ่พี่น้องเอ้ยมาฮอดแล้วพี่น้อง กลิ่นหอมน้องงัวนี่ชนไปฮอดทางพุ่นเลย โพดโพอีหลีพี่น้อง ฮะ อ้าวคือว่าสั้น โว้ ข้าสิได้กินอีหลีคะแนนนะ กินไปฮอดทางพุ่นเด้อพี่เอ้ย โอ้เขาเจ้าขี่กายมานี่ที่ว่าโอ้ยเที่ยงนี่คือได้อาหารดีแท้เขาเจ้าว่า <laughs> น้องงัวพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอานี้ขึ้นก่อน ใช่ฮอดขันได้แล้วสบายดีลุงน้อย
ดี
จะลงตารางอยู่นี่นะ
บ่บ่ได้ลงลายมือเลยนะ
สบายดีป่ะลูก
ไม่สิไปใช่นี่ ฮะ
มันไปโรงเรียนแล้ว
มา สิไปโรงเรียน โอ้ น้องรถ
ไปลูกไหมลูกบอกพี่น้องแน่
ไปโรงเรียนกินแล้วข่าวนะ
ยังบ่ทันได้กินแน่น่ะ
โอ้
ยังยังยังบ่ทันกินข้าว
มากินลงเนาะ
งั้น
มาหาบ่กินบ่น้องงัว
เขามามากินน้องว่าสบายดีพี่น้อง
ป้านุ้ยพี่น้อง โอ้คาดสิได้กินโอ้มันลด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 
มาเลยเออตื่นโหตื่นช่วยเลยเนาะตื่นช่วยแล้วเอาไปเพิ่นเอาว่ะ
อ่ะ
งัวได้ลูกบ่เพิ่นน้องมันเพิ่นเห็นอยู่เนอะนั่น
พอดีทางอันนั้น เขาพอแอกัน
เนื้อเพื่องนะ
เออนะเพิ่นเอา
พอดีแล้วกับมาเหี่ยวพอดีคือกัน
โอ้
เห็นบอก
อืม คาดสิได้นี่แหละพี่น้องเอ้ยโอ้ขอรออยู่ในเพื่องนะใครโยแมนบ่ดึกเนาะงวดงวดตัวได้ได้นี่
ง่อยแม่นใหญ่ได้เหรอ
ตัวใหญ่แม่ใหญ่กว่าหมู่
งวดแม่ใหญ่ก็โม่ โอ้ยผุดลวงๆพี่น้องเอ้ย
ใหญ่เติบอยู่ว่าจักมัน
กลิ่นหอมโชยชวนไปฮอดทางหมดเลยพี่น้องเอ้ย
อีหยัง อยู่หมู่พ่อบ่ฮู้ อีหยัง
เฝ้าพี่น้องเฝ้าหมอต้มน้องงัวโอ้ยอาหารดี สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
ต้มน้องงัว
โอ้เสียงแม่มันห้องอยู่ว่าพี่ยังขึ้นนะ
เออได้ยินเสียงมันห้องอยู่
แต่ช่วงหัวแรงผมว่าเล่นอะไร
เออประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มนี่แหละ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยปุ๊กแม่บักหำ ปุ๊กกับนอนซ้อยม้อยอยู่ว่ะ
สงสัยเมื่อยเกี่ยวข่าวแห้ง
เมื่อยเมื่อยเกี่ยวเขา
ห้อยบ่ได้ออกมาซอยไปหน่อยพี่น้องเอ้ยช่วงนี้
ลูกสาว ว่า อ่ะ
เฮาก็ตื่นมาเลย
ยาดอกว่าคะแนนนั่นเลย
จามอยู่ชุยจุยจุย น้ำมูกก็ไหลโอ้ยพี่น้องเอ้ยไผก็เป็นแต่วัด
บัดเพิ่น ได้เบิ่งแล้วเพราะว่า
เป็นวัดไปก็เป็นวัดซื่อๆ
เฮ้ย ไปได้น้องงัวเพราะหัวไอ้วะ
เออใครอยู่
คือว่าแต่เมื่อคืนนี่
ใครอยู่หมูมันบ่กินเนาะหรือว่าแม่มันน่ะนะ
เออ
งัวบางตัวบ่ทันเด้
บ่ทันแล้วได้บ่
หนึ่งในร้อยพี่น้องเอ้ยนี่จักสิโชคดีปานนี้นะ
มันเออ
แต่เก่ามันได้นี่ถือว่าโอ้ย
ให้คุณเจ้า
กินเนาะ
อ่ะอันนี้ชื่อว่ามันจะให้ผู้เจ้ากินอีหลีหรอ <laughs> เนาะ
ได้ก็ไปได้อยู่เพื่องผู้ใด
โอ้มันก็ยันลูกมันหนาวเนาะ
บ่อันนั้นนะเออ
อืม
ปกติมันนอนในนี้นี่เดินนี่หินนี่
อืม หักหมูมันก็ไปนอนอยู่พุ่นบ่
เออไปนำกัน
เออ
เออ
แล้วที่ได้มากินข้าวบ่
หรือลูกเทิกหรือลูกแม่ล่ะ
ฮะงดเทิกบ่เฮ้ย
มาเฮามากินข้าวบ่ตัวเด้อนะ
โอ้เดี๋ยวบักเทิก
อืม
เสียใจได้กลางคืนพี่น้องเอ้ยสองโตเลยนี่
เออ
ป้านุ่ยเลี้ยงนะ
ได้กลางคืน
ตัวก้อนแล้วก็ง้อยแอนจี้แล้วก็ได้กลางคืน
ย่าง
บ่ได้ถ่ายฮอตคลิป
กระเทิกตัวนั้น
เออ ส่วนตัวนี้ก็ได้กลางคืนอีกแล้วโอ้
ย่างอีกแม่นึง
มันเคยได้แต่กลางคืนงัวจ้ะเนาะ
เออเออ
น่ะ
ตัวใดตัวนั้นได้
อันย่างอีกแม่นึงก็คือสิได้อยู่
ได้แต่ยามกลางคืน
น่าเช็ดนั่นเด้
บ่จักนะคะ
เริ่มน้ำเบ่งแล้วบ่
เออการเอเละเอเละอยู่
เออ
มาเมื่อวานเนี่ยนะเขาว่ามันสิได้ลูกบ่
โอ้ยเบิ่งแป้งนมมันฮู้แล้วดอกคันเฮาสังเกตนะคันบ่สังเกตก็บ่บ่ฮู้คือว่าแหละ
เดียว เออ
เฮาสังเกตเบิ่งแป้งนมมันใหญ่มัน
หมาจะไปหรือเปล่า
โยดแห้งแหละ บ่เฮิงพี่น้องเอ้ยได้แล้วแหละ
แล้วได้ยินเสียง
น่าเช็ดละตัว
อ่า
ฮ้อง
ส่งหน้านั่นเด้
เฮ้ยเฮ้ยว่า
อืม
น้างามน้างามแล้วแล้ว
งัวสิได้ลูกบ่จักไปเบิ่งดู
เออเพิ่นเพิ่นนอนนิ่งอยู่
มิดซ้อยม้อยห้องสองเทื่อสามเทื่อ
ป้านุ่ยเมื่อยเกี่ยวเข่า
ดึงลูก
ย่าดอกว่าคือ
แห้งพี่น้องเอ้ย
เออเออ
สิเมื่อยแฮงบ่
ดึงเอาแล้วลูก
นั่นดอกบัดนั้นข้อยว่า ยามมื้อเช้ามาพี่เสียงได้อัน ไปเพราะเห็นน้องมันเนาะ
อืม
บ่ายเบิ่งเราอะหมอ
นี่พี่น้อง เปิดเธอผลลวงๆพี่น้องผลลวงๆคัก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 
บอกกัน
ต้มน้องงัวพี่น้องต้มน้องงัวเบิ่งเบิ่ง ตักออก ก่อนพี่น้องเอ้ยสุกแล้วแหละคือส่ง
ยกกันแล้วต้มเฮิงเติมแล้ว
เริ่มถือว่าคาตั้งกล้องเพียงดีอันนี้ผ้าอ้อมมันได้พี่น้องเอ้ย บ่แม่นผ้าอ้อมคนได้ผ้าอ้อมงัว ซอยใส่เบิดพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้น้องหนึ่งทำไมเขาซื้อขายกันหลายบาทได้พี่น้องนี่ โอ้ธรรมดาได้นี่ อยู่อยู่อยู่
จักร้อยแต่มันสามร้อยสี่ร้อย
ผู้แหล้วแพงเติบอยู่ได้
น่าได้เลยเปลี่ยนโอ้
นี่พี่น้องเอ้ย ว่าสิให้ลุงนุ้ยซอยพี่น้องเอ้ยลุงนุ้ยก็ซอยบ่ได้ว่าซั่นเป็นอะไรก็ฝีมือนะ
<laughs> มันจ่องเหยียดเอาว่าได้อะ
เออ
แล้วกำเขาก็ยังอัน มันเป็นแข้งกระเดยอยู่มือมือ
ก็กำเฮาบ่คุ้ง
เออ
อืม
เหยียดเอาแห้งแล้วไหนเบิดตน
มันจ่องบ่พี่
เออ
เจ็บบ่ครับมันเฮาเฮาเอาออกนะ
ก็บ่ มันก็บ่ได้เจ็บมันหักมันมืนมันนาลึกตึนอยู่
เออ
ฝ่ามือนะ นะมันเป็นแข้งโคตรเขา
เออ คำบ่ดึงยืดออกอีหลีรอบ่
เออ ยืดออกก็คือก้าวบ่นั่นนะ
มันแล้วก็จ่องอีก
เด้นะ แต่ว่าสิเหยียดออกได้เลยนะบ่ได้
อืม หากบ่ได้เจ็บบ่
บ่เจ็บ
อ่า
นะ ตะกี้เป็นเบื้องนี้บัดนี้มาเบิดทองเบื้องเลยเด้นะ
โอ้ย
เปลี่ยนไปเป็นเออ
สร้างเป็นพี่น้องเอ้ย
ต่อเลยเลยเป็นนั่นเป็นนี่อยู่พอปานนี้
หากลุกลุกยืนก็บ่ได้อันนั้นบ่
ฮะ
ลุกยืนก็บ่ได้บ่
บ่ได้เดี๋ยวนี้นะเป็นทิศเลยเด้บ่ได้ไปใช่นะ
อืม
ต้องหันนะยังว่าลงห้องน้ำห้องใน
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ยังเลยซอย
จักแม่นโรคอีหยัง
คานไปคานมาอยู่พอปานนี้ละ
ซอยซื้อ
ยาก็กินแล้ว
อืม
คือเก่า
แต่ก็บ่อาบพี่น้องเอ้ยเออตักบ่เลยเอ้ย
น้ำตั้งเบิดหรอบ่ ถอยจังซี่บ่ผ่านในนี้
เออผ่าไปซะก่อน
คนบ่ คนบ่กินน้องงัวให้ซอยน้องงัวพี่น้องเอ้ย <laughs> โหดโพเนาะพี่น้องเนาะ
เออตัดเป็นนั่นแหละเฮ้ย ตอนตอนยาวยาวตอนใหญ่แล้ว
ป้านุ้ยบ่ได้
เออ
ตัวใหญ่แล้ว
ป้านุ้ยน่ะบ่ได้กินน้องงัวพี่น้องเอ้ย
หอมไม่ห่อยเนาะครับเนาะ
หอมแล้วจะบ่ลองมึงบ่
บ่
กินนะ
ลองกินเบิ่งว่าสิติดใจใช่ได้ฮะ
<laughs> ได้กินน้องคุ้ยแล้วบัดนี้ <laughs> เคยกินน้องคุ้ย
ค่อยน้องมิ้น
เออถ้ากินน้องควายบ่
อืม
น้องมิ้นก็
ควายก็จังมันท้องหรือบ่ท้อง
จังวะ
อ้อมอยู่ดอกมันก็ ถึงมันก็อันนั้นอยู่ป่วย
แม่ร้อยยัง นักตนนักโตอยู่ไข่
ได้
อืม
หั้นแหละสามสี่มื้อเลยพี่น้องเอ้ย
อืม ใครกะ
สาเหตุที่ว่าบ่ได้ลงคลิปนะ
ใครกะเซลเซล
เออไข่พี่น้องเอ้ย เป็นไข่บ่มีเวลาบ่ได้เฮ็ดคลิปดอกวานนี่ก็นอนเผากันหมดมื้อ
อ่ะ
บ่ได้ไปทางใด
เด้อ ใครกะก็เป็นไข่ว่า
ไปกับพ่อไผพ่อลาวพี่น้องเอ้ย
อืม เอ
อันเพิ่นเอาล่ออัน
คำใหญ่ๆเลยเนาะ
อืม
นั้นอยู่เอา เอาในเขาก็ เอาใหญ่หลายแม่พูดบ่จักตอน
ตอนนี้ใหญ่ปะหนุ่ยวะคำ
ตัด
ใหญ่โลดเพิ่นว่า
ทำนั่นล่ะ
นี่พี่น้องเอ้ย ไข่ซ้ายใหญ่ๆ
เก่าคันว่าต้มมันน้องงัวแล้ว
ล่างคักอยู่แล้วเอ้ย
อืมคักอยู่สองน้ำสามน้ำพอได้
แล่นนั้น
อืม
หาใบชมเสียวเพิ่นว่าบ่
ว่าคักอยู่นะ
เออแม่นพี่
ก็เมื่อ
สมเสี่ยว
<laughs> จักอยู่ไสใบชมเสียวไปหา
นี่พี่น้องเอ้ย อาหารแซ่บ
ถ่ายก่อนนะ
<laughs> ไปบ่
สุดยอด
เออถ่ายก่อน
ไปนู่นอีกพัดแต่เกิดมาพี่น้องเพิ่นบ่เคยกินได้ น้องงัวน้องควาย
กี่ละอยู่เพิ่นให้บ่กิน
เพิ่นขี้ไล่เพิ่นบ่
กินได้บ่กินน้องงัวบ่
บ่กินเด้พี่น้องเอ้ย
กี่ละอยู่เพิ่นก็บ่กินได้
แต่ได้มา เพิ่นบ่กิน งัวควายได้น้องแต่ยังน้อยว้ายเฮาถือเลขแล้ว
<laughs>
อยู่ทางบ้านกันละสาวบ่กิน
เออ
อืม
จริงบ่
อืมบ่กินเพิ่นนะ
<laughs> มันจักแนวมันแซ่บบ่
นี่พี่น้องเนี่ยมันจะเป็นหลอดอันนี้แห้งคักยำกึดๆเลยนี่มึงดูเนี่ยอุ้ยไข่ใส่สายใหญ่ๆพี่น้องนี่ ปาดที่โถพี่น้อง มุดจอมาพี่น้องมุดจอมา หลานสาวลงมากินข้าวพี่บ่หรือว่าเธอเฮ็ดกินอยู่เทิง
จังว่าเฮา
มื้อนี้ยันกินอยู่เทิงครับโทรบอกจะลงมาเอาอยู่
อืม อืมอืม ไปลงอีกซอยขิงพี่น้อง ขิงครับ
ผักอันแพรวบ่มีบ่
เออผักแพรวนั่นแหละผักแพรวน้ำเนี่ยผักแพรวกับขิงออกมา
เพลนี่ๆเพลนี่ เข้ากันใช่ป่ะฮะ
โอ้ยเนี่ยมันเข้ากันได้นี่นะ
อันนี้ได้
เอ้ย
อันนั้นน้องอันชั่วเลยแม่นผัก
เนี่ยเสียบได้นี่นะ
โอ้
แพรวโลดบ่
เออ
อืม
อ่ะเทลง
ดำได้ได้อเฮา
ดำโลด
เอาเอาเอาอันนั้นมันนะ ต้องอันนั้น
ปาดเทเธอ
น้ำคุณ
น้ำแซ่บมั้ย
น้ำคือคุณคักแท้
คุณอวยรวยเลยพี่น้องเอ้ย
น้ำแซ่บบ่ได้หลายบ่คะนี่น้ำมันนี่ก็หลายอยู่ <laughs>
จะว่าน้ำลายบ่บ่จักเอาพอดีสด พอดีสดพี่น้องพอดีสดใช้แนวปรุง
เครื่องปรุงอยู่นี่ครับ
เนี่ย
แม่น
อ่ะ ปานุโชว์ฝีมือเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
นั่นเจียวฮะ
ข้าวคั่วเด้
มันยังหลายดอกพี่น้องเอ้ยแนวปรุงก็ได้เนาะ
อืมไม่ใช่เนาะข้าวคั่วเนาะฮะ
มีไหม ถ้าไม่มีก็เขาแบ่งกันแล้วก็เมื่อใส่เฮือนไปเฮือนลาว
<laughs> เอาคือว่าปุ๊บบางใหญ่ฮะ
เย็นนี่ใช้เบิด
ไม่ใช่เนาะพอบ่ครับเจียว
พอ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 อย่าเผ็ดปด เผ็ดปนลงก่อนพี่น้องก่อนว่า
ใช่เนาะหาข้าวคั่วก่อน ดับลงเลย
อืมข้าวคั่วพี่น้อง
พอบ่ครับ
เออ
อ๋อคันพอแล้วก็พอ
ข้าวคั่วให้แป้งนัวโอ้แง่ดังเด้พี่น้องเอ้ย หอมพี่น้องลง
นัวน้ำปลาซีมมันก่อน
แป้งนัวบ่ฮะ
อืมเป็นนัว
ไปปรุงนะซีมก่อนว่า <laughs> ซีมไปสิหยามใช่พ่อปะ
พอพอโอ้โธ่พี่น้องเอ้ย รับรอง
บ่แซ่บก็บ่มีว่าเหม็น
อืม ถ้าบ่นัวกับจักแนวสิว่าพี่น้องเอ้ย ใส่เข้าไปขนาดนี้แล้ว
อืม
บ่นัวกับบ่แม่น แป้งนัวเท่านั้นแหละพี่น้องเนาะ
อืม
จักปรุงที่แก๊กๆแท้เลย
อืม
ว่า ว่าจะใช้เพื่องอยู่
เอ่อที่เถอะ
อ่ะซิมึงเด้อ
เอาเดี๋ยวผู้อันนี้สิซิม
<laughs> ให้น้องซอยซิม
บ่ไหวปะนุ่ยว่าพี่น้อง
เสียสละเสียสละ
ปะนุ่ยว่าใส่เอาบ่วง ปะนุ่ยเสียสละให้น้องซิมเพิ่นว่าเพิ่นเป็นผู้อันนะแต่ว่าเพิ่นบ่กินเด้พี่น้องเอ้ยเบิ่งขออนุญาตบาดคำพี่น้องซิมซิมซิม
เอาเอา บวงบวง
ซิมก่อนพี่น้องซิมก่อน ล้นก่อนพี่น้องเอ้ย คำใหญ่ๆเลยเนาะพี่น้องโอ้โธ่ นี่นี่นี่พี่น้อง อืมขออนุญาตบาดคำเด้อพี่น้องซิม
เน้น
อืม อะไรจะขนาดนั้นพี่น้อง
ๆแซ่บเวอร์บ่ฮะ
คักคักคัก
น้อง
สุดยอดพี่น้อง สามหนึ่งพอดี ซั่วน้องงัว ใส่ผักแป้วพี่น้อง ไปหาไปนุ่ยแบ่งก่อน
บ้านเฮาน่ะมีแต่อันนั้นเนาะ
หลายแบ่งพี่น้องเอ้ย
แต่อัน ซั่ว
ไปนุ่ยก็สิแบ่งเด้แบ่งให้ แม่ใหญ่เฮือนใกล้นี้เพิ่นก็ได้ เนาะมีหยังก็แบ่งกันพี่น้องเอ้ยเฮือนใกล้ๆกัน เพิ่นได้นั่นได้นี่ก็แบ่งกันเพิ่นได้แบ่งให้เฮาเฮาแบ่งให้เพิ่น แล้วก็สิแบ่งให้เฮาพี่น้องแบ่งที่สองนี่ก็ได้ สามก็เจ้าของเพิ่น สี่เจนนี่เอาสี่แบ่งพี่น้อง
ร้านเช้าอีก
สิได้ผู้ละเท่าใดล่ะ แซ่บๆน้ำกันพี่น้องมีหยังก็แบ่งกันกิน ผู้ละเล็กละน้อย อ่าอันนี้คำโบราณเพิ่นเด้อพี่น้อง เพิ่นว่า คันสมมติว่า ได้น้องงัวเนาะแบ่ง นู่นแบ่งหาหลังคาลูกแห้งกระดกเพิ่นว่า แห้งได้ลูกที่แห้งได้ลูกดกแห้งลูกมุกเพิ่นว่าอันนี้ความเชื่อของโบราณพี่น้องเนาะ สิแม่นหรือบ่ดอก ก็สิแม่นของเพิ่นแหละเนาะเพิ่นยังเว้า เอาไว้สำนี้ก่อนพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องปกไปสุขุสุคนที่ติดตามพอกันคลิปหน้าพี่น้อง
สบายดี
อยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องเด้อสุขุสุคนพี่น้องความเจ็บอย่าได้ความไข้ก็บ่มี คิดเงินก็ให้ได้เงินคิดทองก็ให้ได้ทองเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้สำบายดี